สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่1นะครับมีนาคม 2567 นะครับก็เป็นเดือนใหม่แล้วนะครับผม สำหรับแนวทางของเราในงวดเดือนกุมภาพันธ์นะครับวันที่ 16 นะครับพี่ๆมาเป็นเพียงแค่เลขเด่นตารางนะครับก็คือ 5995 เนาะนะครับ งวดที่แล้วผลที่ออกนะครับ 39543 นะครับพี่ๆของเราเนี่ย ให้เด่น 0 กับเด่น 2 นะครับตัวเด่นเนี่ยไม่มานะครับพี่ๆเนาะ0กับ2เนี่ยไม่มานะครับผม ก็ ท่านใดที่จับวินเลขตารางนะครับพี่ๆเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะครับ5995 นะครับ นี่เนาะ ในเลขเด่นตารางนะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับส่วนในตัวเจาะเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับให้65เนาะแล้วก็97แต่เข้ามา95นะครับผม เนาะท่านใดที่จับวินก็ถือว่าได้เฮกันไปนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่1นะครับมีนาคม 2567 นะครับพี่ๆก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากนะครับคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับเพราะว่าแอดก็ทำตามสูตรคำนวณเนาะไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางจะออกมาตัวไหนนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้นะครับผม สำหรับรัฐบาลไทยนะครับพี่ๆรัฐบาลไทย เลขตารางของเราก็จะมีในที่เลข5นะครับ เลข2เลข9เลข4เลข7นะครับ แล้วก็ เลข8นะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม มาดูในตัวประกบคู่นะครับในตัวประกบคู่ก็จะมีในที่52 59 27 47 48 92นะครับผม นี่เลยนะครับ52 59 27 47 48แล้วก็92นะครับ ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่ นี่เลยนะครับ52เนาะ59เนี่ยก็ไม่แน่นะครับพี่ๆงวดที่แล้วออก95เนาะวันนี้อาจจะมา59ก็ได้นะครับถือว่าเด่นอยู่นะครับผม52นะครับพี่ๆแล้วก็ 47 92 นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวผมให้ไปที่ 9 5 2 5 4 7 4 9 2 นะครับผม ชุด 3 ตัวก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับพี่ๆเลขเด่นตารางในงวดนี้นะครับที่ผมได้เนาะก็คือผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือเลข 4 แล้วก็เลข 5 นะครับ 4 กับ 5 นะครับผมเนาะได้เลขพี่น้องนะครับท่านใดที่ชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับในงวดนี้ สายวิ่งสายรูดนะครับเนาะ นะครับพี่รักพี่เสียดายน้องนะครับผมให้ไปที่เลข5นะครับผม ในงวดนี้ในสูตรยังเด่น5อยู่นะครับผม เนาะ นี่เลยนะครับ เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวในงวดนี้ เม็ดเดียวในงวดนี้นะครับผมให้ไปที่52นะครับพี่ๆท่านใดที่ทุนน้อยเนาะก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เลย นะครับสำหรับท่านใดที่ทุนน้อยเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะนะครับใครชอบนะครับวิ่งรูดนะครับให้ไปที่5นะครับส่วนท่านใดที่ทุนน้อยนะครับเนาะสายวัดนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่52นะครับ ก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับก่อนออกไปนะครับฝากพี่ๆสมาชิกนะครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับหรือว่าท่านใดไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ